กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ เมื่อศาสตราจารย์ร่างท้วม คิดค้นยาที่กินแล้วผอมภายใน1นาที เรื่องราววุ่นๆจึงเกิดขึ้น และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video กับการสปอยหนังเรื่อง The Nutty Professor ศาสตราจารย์อ้วนตุ๊ตะมหัศจรรย์ เปิดเรื่องมาที่พระเอกของเรา ศาสตราจารย์เชอร์แมนคลัมชายวัย 35 ปี เป็นศาสตราจารย์สอนวิชาชีววิทยาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เขาเป็นชายรูปร่างอ้วนท้วมสมบูรณ์ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ปกติ ซึ่งเขาก็เดินทางไปทำงาน แต่ก่อนที่เขาจะไปถึงที่มหาลัยหนูทดลองราว 5,000 ตัว ก็ได้หลุดออกจากห้องทดลองของเขาซะงั้นทำเอาทั้งมหาลัยเนี่ยวุ่นกันหมด หนูโคตรเยอะ พอพระเอกมาถึงมหาลัยก็ได้เห็นเหล่าหนูทดลองของตัวเอง ก็ตกใจมาก ชิบหายแล้วกู เขาเนี่ยก็รีบไปหาเจสันผู้ช่วยของเขาที่ห้องทดลองว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะเมื่อวานเนี่ยก่อนที่เขาจะกลับเขาก็ได้ล็อกกรงไว้หมดแล้ว ซึ่งก็ได้ทำท่าให้ดูด้วยนะว่าล็อกกรงยังไง สรุปว่าหุ่นที่อ้วนของเขาเนี่ยได้ไปโดนสวิตช์เปิดกรงเองซะงั้น และตอนนี้ศาสตราจารย์เชอร์แมนพระเอกของเราก็ได้ทำงานวิจัยเกี่ยวกับยาตัวหนึ่งที่จะช่วยปรับโครงสร้างร่างกายสิ่งมีชีวิตให้เล็กลง หรือยาช่วยให้ผอมนั่นแหละ และดูเหมือนว่ายาตัวนี้เนี่ยจะได้ผลลัพธ์ที่ดี ซึ่งเขาได้ใช้กับหนูทดลองที่ชื่อว่าเชลลี่ หนูแม่งตัวโคตรอ้วน ซึ่งจากการใช้ยาครั้งก่อน มันก็ทำให้ไขมันของหนูเนี่ยหายไปถึง 20% และนั่นก็เป็นข่าวดีมากๆจากนั้นคณบดีของมหาวิทยาลัยที่ชื่อบริสมอนก็เรียกพระเอกไปต่อว่าเรื่องที่ทำหนูเนี่ยหลุดออกจากห้องทดลองเพราะผู้บริจาคให้มหาลัยหลายคนเนี่ยถอนทุนออกเพราะเกือบกลืนหนูเข้าไปในท้องและบอกให้พระเอกเนี่ยทำตัวดีๆหน่อยตั้งใจทำงานวิจัยเพราะมีศิษย์เก่าทุนหนาคนหนึ่งที่ชื่อว่าฮัสลีย์สนใจงานวิจัยพร้อมจะบริจาคให้งานวิจัยนี้ถ้าทำสำเร็จ และพระเอกเนี่ยก็ไปทำการสอนของเขาครับซึ่งเหล่านักเรียนเนี่ยก็มักจะตลกพระเอกเพราะพระเอกเขียนกระดานไปเนี่ยพุงของเขาเนี่ยก็ถูกระดานไปด้วยซึ่งเมื่อสอนเสร็จเขาก็มักจะให้รางวัลแก่ตัวเองด้วยขนมขบเคี้ยวเนี่ยไงถึงอ้วนอย่างนี้และวันนี้ก็มีครูสาวสอนวิชาเคมีคนใหม่เข้ามาทำความรู้จักกับเขาเธอชื่อว่าคาร่านางเอกในเรื่องพอพระเอกได้เห็นเธอก็เขินจนทำตัวไม่ถูกซะงั้นชนข้าวของในห้องเนี่ยคว่ำไปหมดนางเอกเนี่ยเธอก็เคยได้ยินเกี่ยวกับงานวิจัยของพระเอกมาบ้างจึงชื่นชมในตัวพระเอกที่เป็นคนเก่ง ต่อมาพระเอกก็กลับไปกินข้าวกับที่บ้านครับซึ่งที่บ้านเนี่ยก็อ้วนกันทุกคนเลยนะกินดีอยู่ดีครอบครัวเฮฮาแถมพ่อเนี่ยยังชอบตดเป็นนิสัย ซึ่งวันนี้พระเอกเนี่ยก็กินน้อยครับทำให้พ่อเนี่ยต่อว่าบอกพระเอกเนี่ยดูทีวีเยอะทำยังไงเนี่ยแกก็ไม่มีวันผอมหรอกกินกินไปเถอะซึ่งพ่อเนี่ยก็ตดต่อนะตดจนขี้เล็ดบ้าบอและก่อนจะกลับแม่เนี่ยก็บอกไม่ต้องคิดเยอะนะที่พ่อพูดบอกพระเอกเนี่ยดีทั้งภายนอกภายในอยู่แล้วให้ตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ ต่อจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ไปหาคาร่านางเอกที่ห้องของเธอซึ่งก็ได้ที่อยู่มาจากมหาวิทยาลัยพระเอกเนี่ยก็ได้ชวนนางเอกไปกินข้าวด้วยความเขินพอคิดว่าเขาเนี่ยอ้วนนางเอกเนี่ยคงไม่ไปด้วยแต่ทว่านางเอกเนี่ยเธอก็ตอบตกลงที่จะไปด้วยกับเขาทำให้เขาเนี่ยดีใจมากๆพอกลับมาบ้านพระเอกเนี่ยก็ดีใจมากครับและก็ได้ไปนั่งดูทีวีจนเคลิ้มหลับไปและก็ได้ฝันว่าเขาเนี่ยได้ไปเที่ยวทะเลกับนางเอกแต่ก็ดันไปจูบนางเอกเนี่ยจนตัวจมดินพอสะดุ้งตื่นมาเขาจึงคิดว่าอ้วนแบบนี้เนี่ยคงไม่ไหวแล้วคงต้องลดน้ำหนักแบบจริงจังซะละ เวลาต่อมาพระเอกเนี่ยก็ไปออกกำลังกายทั้งเต้นทั้งยกน้ำหนักยกไปนะก็กินไปจะผอมไหมเนี่ยและก็ได้ไปฝังเข็มกับหมอจีนให้ตัวเองเนี่ยไม่หิวฝังจนทั้งตัวเนี่ยก็ยังหิวอยู่ดีหมอเนี่ยบอกให้ไปสถานลดน้ำหนักเถอะและก็ทั้งวิ่งทั้งกระโดดยางซึ่งแรกๆเนี่ยก็เหนื่อยหน่อยนะแต่ทำไปเรื่อยๆเนี่ยก็เริ่มผิวซะงั้นต่อจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้มาตามนัดกับนางเอกครับที่ผับแห่งหนึ่งพอเดินเข้าผับเนี่ยก็เดินชนผู้คนจนหัวขมำไปหมดขอโทษทีผมอ้วนและนางเอกกับพระเอกเนี่ยก็กินข้าวพูดคุยกันอย่างถูกคอและก็มีการแสดงจากตลกที่ชื่อว่าเล็กจี้ซึ่งเล็กจี้เนี่ยก็จะนำปมด้อยของคนดูเนี่ยขึ้นมาพูดทำให้เป็นเรื่องตลกและก็ไม่พ้นที่จะพูดถึงพระเอกว่าก้นพระเอกเนี่ยเอาหัวคนยัดเข้าไปได้เลยและก็ล้อพระเอกอีกต่างๆนานาสารพัดแถมคนดูเนี่ยก็ชอบซะงั้นซึ่งขณะที่คนหัวเราะอย่างมีความสุขครับพระเอกเนี่ยก็รู้สึกอายมากๆและเมื่อเขากลับเขาก็ได้ไปส่งนางเอกนางเอกเนี่ยเธอก็เข้าใจพระเอกที่ถูกล้อในวันนี้และก็ได้พูดให้กำลังใจเขาว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนเก่งอยู่แล้วไม่ต้องเอาเรื่องนี้เก็บไปคิดหรอกพอกลับมาบ้านพระเอกเนี่ยก็ซึมเลยครับยิ่งซึมเนี่ยเขาก็ยิ่งกินเยอะซึ่งเขาเนี่ยก็ดูทีวีจนหลับฝันอีกแล้วนะวันนี้ซึ่งเขาเนี่ยก็ฝันว่าตัวเขาเนี่ยเข้าโรงพยาบาลและตัวเนี่ยก็ขยายใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นคนยักษ์ถล่มเมืองบาบอพอตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาจึงคิดว่าเขาเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างซะแล้ว จากนั้นพระเอกก็ไปเข้าห้องวิจัยครับหมกตัวอยู่ที่นั่นซึ่งเขาก็ตัดสินใจจะใช้ยาปรับโครงสร้างที่วิจัยมากับตัวเองและพอเขากินเข้าไปก็เกิดอาการประหลาดกับเขาจนเขาเนี่ยล้มลงหมดสติร่างกายของเขาเนี่ยค่อยๆเล็กลงและผลการวิจัยเนี่ยก็เหมือนจะสำเร็จด้วยพอพระเอกตื่นขึ้นเขาก็รีบไปส่องกระจกก็ต้องตกใจตัวเองมากตัวผอมลงซะงั้นเขานั่นก็ดีใจเป็นคนบ้าเลยนะแล้วก็รีบไปหาซื้อเสื้อผ้าใหม่และก็ไปออกกำลังกายด้วยความมั่นใจแต่ก็ดูเหมือนจะกินจุเหมือนเดิมเวลาต่อมานางเอกเนี่ยก็ได้มาหาพระเอกที่ห้องวิจัยแต่ก็ได้พบกับพระเอกร่างผอมซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้โกหกไปว่าเขาชื่อว่าบัดดี้เลิฟเป็นเพื่อนของศาสตราจารย์เชอร์แมนแถมพระเอกในนามบัดดี้เลิฟเนี่ยก็ได้ชวนนางเอกเนี่ยไปที่ผับที่พระเอกเนี่ยไปกับนางเอกในวันนั้นนางเอกเนี่ยก็ตอบตกลงซะงั้นและจู่ๆยาเนี่ยก็เหมือนจะหมดฤทธิ์ครับร่างกายของพระเอกค่อยๆกลับคืนสภาพเขาเนี่ยจึงให้นางเอกเนี่ยออกไปข้างนอกก่อนพอกายสภาพกลับมาอ้วนเหมือนเดิมเขาก็ไปหานางเอกนางเอกนั้นก็อยากคุยด้วยถึงเรื่องที่ผับในคืนนั้นพระเอกก็บอกว่าไม่เป็นอะไรแล้วนางเอกจึงถามถึงเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าบัดดี้เลิฟเธอเนี่ยบอกว่าบัดดี้เนี่ยชวนเธอไปดินเนอร์แต่เธอเนี่ยเกรงใจพระเอกจึงถามพระเอกก่อนซึ่งก็ดูเหมือนนางเอกเนี่ยจะชอบบัดดี้มากๆครับพระเอกเนี่ยก็บอกว่าให้เธอเนี่ยไปเลยแถมบอกจะพูดเชียร์เธอให้เขาฟังด้วย และจากนั้นพระเอกในร่างผอมในนามบัดดี้เลิฟเนี่ยก็ได้ไปตามนัดกับนางเอกแถมเช่ารถสปอร์ตหรูมาเลยนะแต่ก็ดันมาสายชั่วโมงหนึ่งนางเอกเนี่ยจึงไม่พอใจบัดดี้เนี่ยก็เลยขอโทษแบบเล่นใหญ่ตะโกนให้คนแถวนั้นฟังนางเอกจึงใจอ่อนและทั้งคู่ก็ไปกินข้าวกันพระเอกเนี่ยก็กินโคตรเยอะเลยนะนางเอกเนี่ยถึงกับงงและเช่นเดิมก็มีการแสดงตลกของไอ้เล็กจี้คนเดิมแต่ว่าคราวนี้ขณะที่เล็กจี้ทำการแสดงอยู่พระเอกเนี่ยก็ดันเล่นมุกที่ตลกกว่าแถมเอาปมด้อยของไอ้เล็กจี้เนี่ยมาพูดเป็นเรื่องตลกให้คนฟังเหมือนที่เล็กจี้เนี่ยชอบทำเป็นประจำทำให้ไอ้เล็กจี้เนี่ยไปไม่เป็นเลยนะพอโดนเล่นเองซึ่งนางเอกเนี่ยก็รู้สึกยิ่งชอบบัดดี้เข้าไปใหญ่ครับและทั้งสองก็ได้จูบกันแต่จู่ๆปากพระเอกเนี่ยก็บวมออกมาใหญ่เบ้อเร่อเทอเหมือนยาเนี่ยจะหมดฤทธิ์ทำให้เขาเนี่ยต้องชิ่งหนีนางเอกกลับบ้านก่อนแต่ก็ดันเผลอให้บัตรเครดิตของตัวเองซึ่งเจสันผู้ช่วยของเขาก็ได้อยู่ที่นี่พอดีก็ได้เห็นบัตรพระเอกก็เลยคิดว่ามีคนขโมยบัตรพระเอกมาใช้เจสันจึงวิ่งตามขึ้นรถแต่พระเอกเนี่ยก็ร่างกายสภาพพอดีก็เลยเหยียบรถไปก่อนที่ร่างกายของเขาเนี่ยจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเจสันเนี่ยจึงรู้ว่านี่คือศาสตราจารย์เชอร์แมนซึ่งพอพระเอกกลายสภาพก็ต้องให้คนเนี่ยมาพารถเอาตัวเองออกโคตรลำบาก วันต่อมาพระเอกเนี่ยก็รีบวิ่งหน้าตั้งไปสอนนักศึกษาครับแต่ก็ดันมาสาย 20 นาทีแล้วนักศึกษาเนี่ยหายหมดละแต่คณบดีเนี่ยก็รอเขาอยู่เพราะดูเหมือนว่าพระเอกเนี่ยจะชอบมาสายเป็นประจำแถมยังเบิกเงินมหาลัยเนี่ยไปเช่ารถหรูอีกแต่ที่คณบดีเนี่ยไม่ไล่เขาออกเนี่ยก็เพราะว่าอยากให้พระเอกเนี่ยไปเสนองานวิจัยกับชายที่ชื่อว่าฮาร์ลีย์ผู้บริจาคเงินหนาในคืนวันศุกร์ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ต้องทำให้ได้ด้วยนะไม่งั้นเนี่ยโดนไล่ออกแน่จากนั้นเจสันผู้ช่วยพระเอกก็เข้ามาถามพระเอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระเอกกันแน่พระเอกเนี่ยก็บอกว่าเขาได้ใช้ยาทดลองกับตัวเองเพราะตอนนี้เนี่ยเขาได้ตกหลุมรักคาร่านางเอกแต่เจสันก็บอกว่ามันอันตรายทำให้พระเอกเนี่ยได้รับฮอร์โมนผู้ชายมากเกินไปจนพระเอกเนี่ยไม่เป็นตัวเองและบอกให้พระเอกเนี่ยบอกชอบนางเอกไปตรงๆจะดีกว่าซึ่งพระเอกเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่เคยมีความรักมาก่อนเลยในชีวิตและเมื่อคืนที่นางเอกจูบกับบัดดี้ในร่างเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกดีมากๆจากนั้นพระเอกก็ไปหานางเอกครับซึ่งนางเอกก็ได้ถามถึงบัดดี้ว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องปากบวมและงอนที่บัดดี้เนี่ยหายไปเลยไม่ติดต่อเธอมาพระเอกก็บอกว่าเขาเนี่ยก็เป็นคนอย่างนี้แหละไปไปมามาและก็ได้ชวนนางเอกเนี่ยให้ไปกินข้าวกับที่บ้านของเขาในเย็นวันนี้นางเอกก็ตอบตกลงอีกนะใครชวนเนี่ยไปหมดจริงๆและเมื่อไปถึงที่บ้านของพระเอกครอบครัวของพระเอกเนี่ยก็ต่างรุมถามพระเอกกันใหญ่ว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่ที่ไหนแถมพ่อนั้นก็ตดอีกตามเคยทำให้พระเอกเนี่ยอายมากๆ พอกลับเขานั่นก็ขอโทษนางเอกเรื่องที่พาไปกินข้าวไม่น่าชวนไปเลยกูนางเอกเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นอะไรและดูเหมือนว่าเธอจะยังไม่ลืมที่จะคิดถึงบัดดี้ซึ่งพระเอกเนี่ยก็บอกว่าจะตามหาตัวบัดดี้มาให้เธอ จากนั้นพระเอกก็ไปกินยาให้ตัวเองผอมอีกครั้ง เจสันก็เข้ามาเห็นก็ได้ห้ามไว้ แต่เขาเนี่ยก็ไม่ฟัง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเวลาที่พระเอกกลายเป็นบัดดี้เนี่ยเขาจะสูญเสียความเป็นตัวเอง จึงบอกเจสันไปว่าเขาจะไปเดทกับนางเอกคืนนี้ ทั้งที่คืนนี้เนี่ยได้นัดเสนองานวิจัยกับคณบดีไว้ และพระเอกก็ส่งดอกไม้ไปขอโทษนางเอกในนามบัดดี้และก็ได้ชวนเธอไปดินเนอร์กัน จากนั้นพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็ได้ไปกินข้าวกันที่โรงแรม ซึ่งก็เป็นโรงแรมเดียวกันที่นัดคุยงานซะด้วย คณบดีพอเห็นนางเอกก็เข้ามาถามถึงพระเอก นางเอกจึงเสนอให้บัดดี้เนี่ยไปแทน เพราะเป็นเพื่อนสนิทของพระเอก คณบดีเนี่ยก็บอกเอาซะงั้นโคตรง่าย ซึ่งบัดดี้เนี่ยก็ได้ไปเสนองานวิจัยกับชายที่ชื่อว่าฮาร์ซี่ และดูเหมือนว่าฮาร์ลี่กับคณบดีเนี่ยจะชอบบัดดี้มากกว่าตัวพระเอกจริงๆซะอีก จึงบอกจะไล่พระเอกออกจะให้บัดดี้เนี่ยมาทำงานแทน และนางเอกก็ได้ยินเหล่าสาวๆพูดว่าอยากเสียตัวให้กับพระเอก เพราะพระเอกเนี่ยส่งสายตาให้กับพวกเธอตอนเสนองานวิจัย เธอเนี่ยจึงเดินไปตบพระเอก แต่พระเอกตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนไม่สนใจนางเอกแล้วครับ แถมไล่ให้เธอเนี่ยกลับบ้านไปอีก ต่อจากนั้นพระเอกในนามบัดดี้เนี่ยก็ได้ไปจัดงานปาร์ตี้ต่อที่ห้อง ชวนคนมาเต็มไปหมด ซึ่งเมื่อเช้าอีกวันนางเอกก็ได้มาหาพระเอกที่ห้อง ห้องเนี่ยก็รกไปหมด พระเอกที่กลับคืนกลายเป็นคนอ้วนเนี่ยก็ตื่นมามีสาวเต็มเตียง และก็รีบเดินมาหานางเอก เธอเนี่ยก็บอกอยากคุยเรื่องบัดดี้ บอกบัดดี้เนี่ยทำตัวเฮงซวยมากๆ แถมเมื่อคืนเนี่ยยังแย่งงานพระเอกไปอีก และจู่ๆผู้หญิงเนี่ยก็ออกมาจากห้อง นางเอกที่เห็นเนี่ยก็เข้าใจว่าพระเอกกับบัดดี้เนี่ยแบ่งสาวกันร่วมหัวกันหลอกเธอ เธอเนี่ยจึงกลับบ้านไป และพระเอกตอนนี้เนี่ยก็โดนไล่ออกจากห้องครับ เพราะเมื่อคืนเนี่ยส่งเสียงดังไป เจสันผู้ช่วยเนี่ยก็รีบมาหาที่พัก บอกให้รีบไปมหาลัยด่วน พอไปมหาลัยก็พบกับคณบดี คณบดีเนี่ยก็ได้ไล่เขาออกแล้ว บอกจะให้บัดดี้เนี่ยมาทำงานแทน ซึ่งก็ทำให้พระเอกเนี่ยเสียใจมาก และพอเขากลับมาบ้านเขาเนี่ยก็ยิ่งกินเข้าไปใหญ่ครับ ยิ่งเครียดเนี่ยยิ่งกิน แต่ขณะที่ดูทีวีอยู่ เขาเนี่ยก็ดันไปเปิดวิดีโอที่บัดดี้เนี่ยอัดไว้เมื่อคืน โดยบัดดี้เนี่ยได้บอกเขาว่าตัวเขาเนี่ยไม่มีอะไรเทียบกับบัดดี้ได้เลย ให้พระเอกเนี่ยไปปรุงยาสูตรใหม่ บัดดี้จะได้อยู่ในร่างเขาเนี่ยถาวรเลย พระเอกได้ยินดังนั้นเนี่ยก็ไม่ยอมจึงฮึดสู้อีกครั้ง ต่อมาคณบดีก็ได้จัดงานแถลงงานวิจัยครับ โดยมีผู้มีทุนหนาเนี่ยที่ได้ข่าวเรื่องยาเนี่ยมากันเต็มงาน รวมถึงพ่อแม่ของพระเอกเนี่ยก็มาที่นี่ด้วย ทางด้านพระเอกเขาก็ไปที่ห้องวิจัย แล้วก็ได้ช่วยกันกับเจสันเทยาทดลองเนี่ยทิ้งให้หมด เพื่อที่บัดดี้เนี่ยจะกลับมาอีกไม่ได้ แต่บัดดี้เนี่ยก็ได้ใส่ยาไว้ในกระป๋องนมทำให้พระเอกเนี่ยเผลอกิน จนบัดดี้ได้กลับมาอีกครั้ง และได้ซัดเจสันจนสลบและขโมยยาที่เหลือไป พอเจสันตื่นขึ้นมา เขาก็พบว่าบัดดี้ได้ปรุงยาเพิ่มฮอร์โมนเพศชายเพิ่มไปถึง 60,000% ทางด้านบัดดี้ก็ได้ไปที่งาน ซึ่งก็ได้ขึ้นไปบนเวที และก็ได้บอกทุกคนว่าจริงๆแล้วตัวเขาเนี่ยคือศาสตราจารย์เชอร์แมน แต่ด้วยยาจากงานวิจัยของเขาทำให้เขาเนี่ยผอมลงภายในไม่ถึง1นาที และได้กลายเป็นบัดดี้ และก็ได้แสดงถึงผลข้างเคียงของยา ว่ายาเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นาน แต่เขาเนี่ยได้ปรุงสูตรใหม่ขึ้นมาแล้ว ซึ่งถ้าเขากินเข้าไปเนี่ยศาสตราจารย์เชอร์แมนเนี่ยจะไม่ได้กลับมาในร่างนี้อีกและเจสันก็ได้มาถึงที่นี่ก็ขึ้นเวทีไปขัดขวางบัดดี้เนี่ยก็จะต่อยแต่ทว่าพระเอกเนี่ยก็พยายามเอาร่างตัวเองเนี่ยคืนทำให้พระเอกกับบัดดี้เนี่ยเถียงกันเองอยู่ในร่างเดียวกันต่อยกันเองในร่างตัวเองซะงั้นจนสุดท้ายเนี่ยพระเอกก็เอาร่างตัวเองคืนสำเร็จซึ่งพระเอกก็ได้พูดขอโทษกับคนในงานที่เขาเนี่ยเห็นแก่ตัวจากที่งานวิจัยเนี่ยทำเพื่อคนอื่นเขากลับทำเพื่อตัวเองซะงั้นแต่บัดดี้ก็ได้สอนเขาว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่คุณเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่แต่ความสุขคือการพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นจากนั้นพระเอกก็เดินออกจากงานนางเอกเธอก็เดินตามไปและก็ถามพระเอกว่าทำไมพระเอกเนี่ยถึงโกหกเรื่องนี้กับเธอพระเอกเนี่ยก็บอกว่าเขากลัวนางเอกจะไม่ชอบเขาและไม่ยอมรับเขาที่เขาอ้วนซึ่งนางเอกเธอก็แค่ยิ้มและก็ได้ชวนพระเอกไปเต้นรำทั้งสองก็ไปเต้นรำกันอย่างมีความสุขแม่น่ะถึงกับดีใจลูกเนี่ยมีแฟนสักที35 ปีแล้วและหนังก็ได้จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับหนังเรื่องนี้มีอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับและหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.6 คะแนน Rotten Tomato 64% ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ